สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ พาทุกท่านมาชม การแตกยอดของ มะนาวนิ้วนะครับ ซึ่งผมได้เสียบยอดไว้นะครับ ตรงกลางจอนี่ครับสมาชิกครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับตรงกลางจอนะครับ อันนี้คือ เรียกว่าตานะครับตา ตายอดที่แตกออกมานะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันเจริญเติบโตมากกว่าเดิมก็จะ อัปเดตให้ชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ